ขอความเป็นผู้มีอายุมงคลวัฒนะเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย อายุวนะสุขะปฏิภาณธนสารสมบัติ จงบังเกิดมีแก่ญาติโยมท่านสาธุชนคนดีคนรวยใจดีเศรษฐีใจบุญญาติโยมพุทธบริษัททุกท่านอาตมาภาพ พระมหาอารยนันท์ อานันโทเจ้าวาดวัดเขาพระทอง ขอเจริญพรเชิญชวนบอกบุญญาติโยมทุกท่าน ที่วัดเขาพระทองเป็นวัดเก่าแก่โบราณสร้างมานานกว่าแปดร้อยปีแต่ยังไม่มีโบสถ์อาตมาภาพได้เดินธุดงค์ธรรมยาตราช่วงแรกจากล้านนามาสู่ กรุงเทพมหานคร การเดินธุดงค์ช่วงแรกนั้นใช้เวลาไม่มากเพราะ นำแผ่นจำนวนมวลสารแผ่นทองไปอธิษฐานจิตตามวัดต่างๆ เพื่อที่จะนำไปหล่อพระพุทธเมตตาเป็นพระประธานประดิษฐานที่อุโบสถวัดเขาพระทอง ส่วนช่วงที่สองอาตมาภาพได้เดินทางมายังจังหวัดภูเก็ตแล้วจะเดินเริ่มเดินธุดงค์ธรรมยาตราจากฝั่งอันดามันไปสู่อ่าวไทยใช้เวลาประมาณยี่สิบกว่าวันเริ่มต้นที่ วัดท่าเรือวัดเจ้านะ จังหวัดภูเก็ต ซึ่งการเดินทางก็ จะใช้เวลาช่วงเช้าประมาณตีสี่ถึงประมาณเที่ยงแล้วก็ จะเดินอีกครั้งช่วงบ่ายประมาณบ่ายสองโมงจนถึงสองทุ่ม อันญาติโยมท่านใดที่อยากจะสั่งสมเสบียงบุญในการสร้างโบสถ์ที่วัดเขาพระทองรอพระประธานเพื่อประดิษฐานไว้ที่อุโบสถวัดเขาพระทอง ก็สามารถร่วมทำบุญได้โดยผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยวัดเขาพระทองแล้วก็ขอบอกญาติโยมทุกท่านว่าการเดินธุดงค์ธรรมยาตราของอาตมาภาพนั้นเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาเพื่อเป็นสะพานบุญบอกพี่น้องชาวพุทธคนไทยที่นับถือพระพุทธศาสนาว่าวัดเขาพระทองนั้นสร้างมานานกว่าแปดร้อยปีแต่ยังไม่มีโบสถ์นั้นการเดินไม่ใช่เป็นการเรี่ยไรญาติโยมท่านใดจะทำบุญระหว่างทางอาตมาภาพนี่ไม่ขอรับปัจจัยแต่ถ้าจะทำบุญก็เป็นพวกน้ำดื่มแต่ช่วงเช้าถือว่าเป็นกิจของสงฆ์ก็มีการบิณฑบาตภิกขาจรช่วงประมาณหกโมงถึงเจ็ดโมงครึ่งแต่ช่วงบ่ายหรือว่าช่วงอื่นนั้นพระก็ไม่สามารถรับอะไรได้นอกจากน้ำนั้นถ้าโยมจะทำบุญก็สามารถที่จะร่วมทำบุญได้โดยผ่านบัญชีของวัดเขาพระทองหรือติดต่อมาที่อาตมาภาพพระมหาอารยนันท์ อานันโทเจ้าวาดวัดเขาพระทอง ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด เก้า ห้า สอง เก้า เก้า แปด อันท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพก็ขออวยพรให้ญาติโยมทุกท่านเพียบพร้อมด้วยโภคสมบัติบริวารสมบัติมนุษย์สมบัติปัญญาสมบัติโชคลาภสมบัตินิพพานสมบัติอยู่เย็นเป็นสุขบุญรักษาเทวดาคุ้มครองให้ทุกท่านอยู่เย็นเป็นสุขโดยทั่วถึงกันตลอดกาลนานเทอญขอเจริญพร